เครื่องกลึงชิงฟงหกฟุตนะครับ ตัวนี้สวิงหกร้อย กำลังจะติดตั้งสี่จับสิบสี่นิ้วนะครับ ตัวนี้ติดตั้งอินเวอร์เตอร์เป็นไฟบ้านนะครับ ลูกค้าเอาไปใช้งานต่างจังหวัดนะครับ ก็คือจะไม่มีไฟสามร้อยแปดสิบ แปดเกียร์นะครับ เป็นรุ่นแทงรูนะครับ แต่ว่าใช้งานง่ายนะครับ ตารางเฟือง อันนี้เกลียวมิลนะครับ ถ้าเกลียวนิ้วก็จะใช้แค่ชุดเดียวเลยนะครับ จับง่ายๆนะครับ ตามลูกศรเรียงลงมาเลยฮะ ดูง่ายมาก ปองมีจุดๆนะครับ สามขา สามขาของเดิมมันจะไม่มีมาครับ เราก็จัดการหาให้ลูกค้าเรียบร้อยครับ กลึงทองเหลืองใสเรียบร้อย เดี๋ยวลองมาเทสเครื่องกันดูนะครับ ถอนเครื่องแล้วครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ที่รอบไฮนะครับ เบอร์สี่ก็คือ สองร้อยนะครับ รอบสองร้อย เบรกจึ๊กจึ๊กอ่า ต่อไป เบอร์สามนะครับ รอบสามร้อย ก็คือถ้าไม่เข้าตรงนี้มีก๊อกนะครับ กดจ็อกให้ได้ โอเค รอบสามร้อยนะครับ เข้าไม่ดี โอเค รอบสามร้อยนะครับ มีสวิตช์ทั้งด้านหน้าทั้งด้านด้านข้างกระเป๋านะครับ สะดวกสบายนะครับ อ่า ลองดู รอบสามร้อยนะครับ ต่อไปรอบห้าร้อยยี่สิบนะครับ ห้าร้อยยี่สิบ ร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ ก็ถ้ายังไม่ใส่หัวจับมันจะดูไม่ค่อยเร็วนะครับ แต่ว่าถ้าใส่หัวจับไปหัวใหญ่ด้วย เจ็ดร้อยห้าสิบนี่ถือว่าเร็วนะครับ เร็วมาก โอเคมาดูรอบ L กันต่อ รอบ L เบอร์หนึ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ โอเค รอบแปดสิบครับ อ๋อเกียวไม่เข้านะโอเค เวลาเข้าต้องเข้าให้ดีนะครับ โอเค ต่อไปห้าสิบนะครับ เข้าให้ตรงล็อก ต่อไปสามสิบนะครับ อ๋อก็เป็นรอบช้าที่สุดนะครับ โอเคลองเดินถอยหลังมั่ง โอเค เดินหน้าถอยหลังได้ปกตินะครับ ถอยหลัง เดินหน้านะครับ เรียบร้อยก็แปดเกียร์นะครับ เดี๋ยวมาลองเดินฟีดดูบ้างนะครับตอนนี้เอากลับมาที่รอบสองร้อยนะครับอ่าตอนนี้ก็เพลาหมุนอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟีด อันนี้นะครับ ตอนนี้รอบรอบจะช้านะก็เลย จะช้านิดหนึ่ง เดี๋ยวลองปรับให้รอบเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูการปรับเข้ารอบฟีดนะครับ ตอนนี้จะอยู่ที่มันจะมีมีมีเรียงตามนี้เลยครับ A B C D E นะครับ อันนี้ B A B C ไปอยู่ที่ C นะครับ ถ้า C ตอนนี้มันจะอยู่แถวนี้นะฮะ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ครับเห็นไหม ศูนย์จุดหนึ่งสอง ถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด คือรอบ จะช้ามากนะครับ ถ้าเราจะเอารอบเร็วก็ต้องมาที่ A นะครับ นี่เราจะเร็วขึ้นมา ศูนย์จุดสี่แปด ถ้าเป็น เนี่ยพวก ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นั่นเนี่ยมันจะช้ามากครับ เอาเร็วสุดก็คือช่อง A นะครับ อ่าวิธีก็ง่ายมากเลยครับ ดึงออกมา ปึ๊บเลื่อน ขึ้นสับมาที่ A นะครับ อ่า พอเข้า A ปุ๊บมันก็จะนี่นะครับ เข้าล็อกมัน เนี่ยฮะเพลาก็จะหมุนเร็วขึ้นครับลองเดินฟีดดู นะครับ ตอนนี้คือเราเปิดรอบหัวช้าด้วยมันก็จะเดินฟีดช้านะครับ ที่ปอกผิวดูปาดหน้านะครับ ปาดหน้ากดลง นี่นะครับปาดหน้า ปอกผิวนะครับ โอเค เรียบร้อย เดินฟีดนะครับ ต่อไปมาดูการสับเข้ากลึงเกลียวนะครับตอนนี้มันจะมีอ่าเพลาฟีดเดินอยู่นะครับ ถ้าเรากลึงเกลียวก็ดูตามป้ายครับนี่มันจะมีบอก ฟีด อันนี้รูปเกลียวนะครับ แล้วก็ปรับมานี้ปึ๊บอ่าสะพานหมุนแล้วฮะ แล้วทีนี้ก็มาดูตารางนะครับตอนนี้ถ้าเป็นเกลียวนิ้วนะครับ ก็คือจะเป็นชุดนี้เลย A B C D E นี่นะครับ จะตามลูกศรเลยนะฮะ เราจะเอาเกลียวสี่แล้วก็ลูกศรมาอยู่ที่ตัวหนึ่ง แล้วก็ถ้าถ้าจะดูอาจจะอยู่ ที่ช่องแรกเนี่ยมันก็จะปรับได้ทั้งทั้งหมดนี้นะครับเราก็มาเลือก A B C D E ตรงนี้อีกทีหนึ่งตามบรรทัดมันเลยนะครับดูง่ายมากนะครับ ดูง่ายมาก ก็คือแถวนี้สี่ แปด สิบหก สาม สอง หก สี่นะครับ ขาทดมันก็จะ ขึ้นไปคูณสองนะครับ ถ้าเกลียวอื่นๆก็ตามช่องเลยนะฮะ อย่างตอนเนี้ยอยู่ที่ ช่องสุดท้ายนะครับก็จะเป็นแถวนี้ อ่าอ่า ต้องให้เข้ารู โอเค ก็จะเป็นเกลียวเจ็ดเกลียวสิบสี่เกลียวที่แปด ห้าหกร้อยสิบสองนะครับนี่คือเกลียวนิ้วนะครับ ถ้าเป็นเกลียวมิล ก็ตารางนี้นะครับแค่ว่า เฟืองตัวบนตัวกลางอะไรก็ได้แล้วก็ตัวล่างมันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดทั้งหมดนะครับ ก็คือจะต่างกับตัวนี้นะครับตัวล่าง จะเป็นสี่สิบ ตัวบนจะเป็นยี่สิบนะครับแต่ตัวกลางอ่ะเขาจะใส่มาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดอยู่แล้วก็แค่ สลับเอาตัว ตัวกลางนะฮะผมเปิดให้ดู เอาตัวกลางมาอยู่ล่างนะครับแล้วตัวบนก็ตามตารางของเกลียวมิลนะครับ เปลี่ยนง่ายมากครับเฟืองเรามีให้ครบ ก็ถ้า ใครคิดว่าเกลียวนิ้วมิลเป็นรุ่นเก่าๆจะใช้ยากครับจริงไม่ยากนะฮะดูแล้วเข้าใจง่ายด้วยนะครับ ก็การกลึงเกลียวก็ประมาณนี้ครับ วิธีดูตารางเกลียวนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจเครื่องกลึงไฟบ้านนะครับสอบถามกันเข้ามาได้นะครับคือทุกตัวเราทำไฟบ้านได้หมดทุกตัวนะครับ